เอาล่ะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยเป็นเหมือนผมหรือเปล่า เรารู้ว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้ามันคืออะไร แต่พอจะให้พูดชื่อก็นึกไม่ออกมาซะอย่างนั้นจู่ๆมันก็แบบอารมณ์ประมาณว่า ติดอยู่ที่ลิ้นเนี่ยทำไมพูดไม่ได้วะ พอจะให้พูดจริงๆ ก็อาจจะพูดชื่อผิดไปก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราเห็นตัวกินมด แต่พอพูดชื่อก็เป็นชะมดไปซะอย่างนั้นงงเลย ส่วนตัวที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้านี้ก็ตัวนั้นเลยครับ ผมจำไม่ได้แม้กระทั่งมันคือหนอน หรือมันคือแมงชนิดหนึ่งกันแน่ ผมตามดูเจ้าหมอนี่มาสักพักหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเหมือนพี่แกจะชอบที่ที่มีอากาศชื้นๆเย็นๆหน่อย แต่จะไม่ชอบที่ที่มีอากาศร้อนๆหรือแสงอาทิตย์ส่องสว่างมากเกินไปครับไอ้เจ้าหมอนี่มันไต่ขึ้นมาจากซอกดิน แล้วก็มาหยุดตรงบริเวณนี้ที่ที่มีเศษใบมะขามแห้งร่วงหล่นอยู่นะ แล้วก็สวาปามอย่างบ้าคลั่งเลย และแน่นอนครับผมไม่มีความรู้จักมักจีกับเจ้าตัวนี้มากนัก ในหัวก็ตั้งคำถามมากมายแล้วว่าเฮ้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงวะ ตอนเกิดเป็นไข่หรือเป็นตัว ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะโต และโตได้ถึงขนาดไหน มีร่างต่อไปหรือเปล่า คือถ้าพี่แกเป็นหนอนก็พอเดาได้ว่าเดี๋ยวเป็นดักแด้ จากดักแด้ก็เป็นผีเสื้อใช่ไหม แต่เจ้าหมอนี่ล่ะ ไม่รู้ ไม่มีโอกาสติดตามชีวิตของเขาเลยนะครับ อายุขัยพี่แกเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหน มีความสำคัญต่อระบบนิเวศยังไงบ้าง เป็นภัยต่อคนหรือเปล่า คือแบบว่าเด็กๆเห็นเงี้ย แล้วก็อาจจะเอามือไปจับก็ได้ใช่ไหมมีพิษมีภัยไหมก็ไม่รู้เลยนะครับผม คือตอนนี้กลายเป็นคนอยากรู้อยากเห็นขี้สงสัยไปแล้วนะครับ อาจเป็นเพราะว่าเราไม่ได้คลุกคลีอยู่กับสิ่งมีชีวิตนี้ เลยไม่ทราบวงจรชีวิตของเขาก็ได้ว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงบ้าง วันๆผมก็เอาแต่เล่นเกมครับหมกตัวอยู่แต่ในห้องอย่างเงี้ย ไม่ได้ออกไปเปิดหูเปิดตาตามธรรมชาติเลย คือมันไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเห็นเจ้าหมอนี่มาก่อนเลยนะ มันก็เคยเห็นผ่านๆมาบ้างแหละ แต่พอจะให้พูดชื่อนึกชื่อเนี่ย มันก็แบบ <laughs> อะไรมันนึกไม่ออกนะฮะ ดังนั้นครับในคลิปนี้ก็เลยอยากถามคุณผู้ชมว่า สิ่งมีชีวิตที่เห็นตรงหน้ามันคือตัวอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปทีนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวผมเอง และเพื่อนๆที่อาจจะลืมไปแล้ว หรือยังไม่ทราบก็ได้ โอเคครับ ขอบคุณล่วงหน้า แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ